สวัสดีค่ะ ทุกคนนี่ เราจะไปเก็บหอยกันจ้ะ หอยหยังก่อนล่ะ หอยนมสาวแม่นบ่ว่ามื้อนั้นนัดเจอ เดี๋ยวเราจะมาเก็บกันจ้ะ น้ำลงพอดีเลยจ้ะ น้ำลงแล้วก็โอ้โห สวยมาก วิวสวยสวยจ้ะ วิว100 ล้านเลยจ้ะ วิว100 ล้านเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ เดี๋ยวเราจะลงไปลงตรงโน้นกันจ้ะ มันจะมีหอยให้เฮาจับกันจ้ะ ต้องเดินระวังเนาะ เดี๋ยวจะตกได้ มันเป็นหน้าผา มีดอกไม้ป่าด้วยจ้ะ พี่น้อง ทะเลญี่ปุ่นพูดบอกตรงๆเลยเด้อ ไม่สวยอะหยังเลยจ้ะ ดู ดู ดูขยะไม่รู้มาจากไหนจ้ะ ขยะที่ถูกพัดมาจากในทะเลแล้วก็เอามาขึ้นฝั่ง สงสัยคนบนเรือหาปลาน่ะเนาะ สุดยอดเลยค่ะ แบบว่าบ่ค่อยมีหาดทรายสวยๆนะ สกปรกความจริงเลยจ้ะ สกปรกมาก เบิ่งนะ ขยะ มีทุกอย่างเลย อันนี้มันหยังล่ะเนี่ย อันนี้คือสิเป็นแบบว่าแนวดักจับกุ้งจับปลาได้เนาะ อันนี้ก็ดีคือกัน เอาไปใช้ประโยชน์ได้เด้จ้ะ เต็มเลยจ้ะ อาจจะมีคนแบบว่าเอามาดักปลาหรือเปล่า โอ้โห ขวดพลาสตงสติกเต็มเลยจ้ะ อันนี้บ่มีผู้ใดสนใจเด้ ไม่สวยเหมือนบ้านเราค่ะ ความจริงเด้จ้ะ แต่ว่าน้ำทะเลเขาสวยนะ จะเห็นเยอะเลยแบบเนี้ย แบบเนี้ย เอาไปดักกุ้งดักอหย่างใดเลยเนาะ เขาก็จะคงจะดักกุ้งดักปลานะ นะเห็นเยอะๆ เป็นกราบของปลาหมึก ปลาหมึกกล้วยบ่ ปลาหมึกอหย่าง มันตาย น้ำสะอาดสวยมากเลยค่ะ มีสาหร่ายเต็มเลย สาหร่ายเต็มเลยจ้ะ มีอะไรให้เราจับไหม ไม่รู้ ตอนนี้น้ำนิ่งอยู่จ้ะ มื้อนี้รู้สึกว่าน้ำนิ่ง สาหร่ายเต็มเลยจ้ะ แต่น้ำยังคงเย็นอยู่เด้อจ้า ถ้าลงก็รออีกจักหน่อย จะพามาว่ายน้ำเนาะ ตอนนี้มาหาหอยจ้ะ หาหอยมีบ่ สาหร่ายเต็มเลยจ้ะ สาหร่าย อันนี้ก็สาหร่ายเพิ่งจะเกิด เจอแล้วจ้ะ ก็ตัวน้อย ตัวน้อยเดียว หอยนมสาว แม่นบ่ หอยนมสาว นี่ เดี๋ยวนัดจะเอาอุปกรณ์ เจอเพียบเลยจ้ะ แต่ตัวน้อยเดียวอยู่ ตัวมันน้อยอยู่ จะเลือกก็เลือกเอาตัวที่แบบว่าใหญ่ๆ เนาะ หลายหลายจ้ะ เยอะมาก นัดเจอหอยหยัง หอยตา หอยอีหยังวะพี่บอกมื้อนั้น หอยตางัวบ่ หอยอีหยัง หอยตางัว น่าจะจำไม่ได้ อันนี้หอยอะไรเนี่ย หอยมันตายแล้ว เปลือกหอย นี่สวยดีจ้ะ อันนี้กินบ่ได้ อันนี้กินได้อยู่จ้ะ หอยขม หอยตางัว อันนี้หอยอะไรไม่รู้ สวยดี ตัวปลาเลยจ้ะ ปลาวิ่งว่ายน้ำไปเมื่อกี้ หอยนมสาวก็บ่ทันได้โตใหญ่เลย นี่ก็มีหอย หอยอันเนี้ย หอยหยังก็ล่ะ หอยตางัวกะ สาหร่าย สาหร่ายเต็มเลยค่ะ สาหร่ายเต็มเลย ลูกหอยเต็มเลยจ้า ลูกหอยเต็มไปหมดเลย เพิ่งจะเกิด หาดนี่มีแต่หอย เห็นบ่จ้าพี่น้องจ๋า ตัวนะหัวนะ เขากำลังคลอดมีชีวิตออกมาจ้ะ ยังบ่ทันได้ใหญ่ อันนี้หอยซาจาเอะแน่ๆ เลยอะ หอยซาจาเอะหรือเปล่า เดี๋ยวน่าจะดู โอ้ น่าจะใช่จ้ะ โอ้โห เดี๋ยวให้หล้าฮ้อนคักกว่านี้แล้วจ้ะเด้อ เต็มเลย อึบหยับอับหยับเลย แถวนี้น่าจะมีหอยเป่าฮือหลายแน่ๆ เลยนะคิดว่า เพราะว่ามีโขดหินและมีสาหร่ายหลาย แต่หอยเป่าฮือนี่เขาต้องดำน้ำลงไปเก็บนะคะ มันจะอยู่ใต้พื้น คล้ายๆ กับหินนี่แหละ แต่ว่ามันจะเป็นหอยนะ หอยเป่าฮือ โอ้ หอยเม่นเต็มเลยจ้ะ หอยเม่นเต็มเลย อุปกรณ์ของเราก็พร้อมแล้วจ้า ไขควงนะ เราจะพาเก็บหอยแงะหอยนมสาว ปึ๊บ ยากอยู่เด้ <laughs> ไม่ใช่แงะง่ายๆ อ้อ ออกแล้ว นี่จ้ะ หอยนมสาว บ้านเรากะบอกว่าอร่อยว่าซั่น นัดก็บ่เคยกินดอก โอ้ แงะง่ายมากๆ เลยค่ะ ง่ายมากๆ เลย โอ้ แน่นขึ้น แน่นก็มี โอ้ น้ำกระเด็นเลยจ้ะ ตัวใหญ่อวบเลยนะคะ นี่ตัวใหญ่เลย สองตัว อุ๊บ นี่ แงะง่ายมากๆ เลยค่ะ ใส่ไขควง <laughs> ใส่ไขควง แงะเอา นี่ เยอะ ได้หลายตัวแล้วค่ะ เอาไว้ในน้ำก่อนเนาะ เดี๋ยวมันสิตายค่ะ จึ๊บ <laughs> นัดชอบ ชอบ ชอบแกล้งไอ้ตัวเนี้ย มันสนุกดีจ้ะ ปุ๊บ นี่ ปุ๊บ อยู่ในน้ำ เจอแล้วค่ะ โอ้ เต็มเลย เต็มเลย ปลาอีฮื้อนำจ้ะ <laughs> ปลาอีฮื้อลอยมานำน้ำนะจ๊ะ <laughs> ปลาอีฮื้อ โอ้นะ ไอ้รองเท้าผู้ใดลืมมาเอาเด้อ <laughs> ได้บักหอยแล้วลืมรองเท้าจ้ะ ตกแล้ว <laughs> แคะสนุกเลยจ้ะ บางอันก็แกะยาก บางอันก็แกะง่ายนะ แน่น ได้แล้ว ตัวที่สอง ถ้าเขาตกใจนี่เขาจะแน่นมากเลยจ้ะ ถ้าเฮ็ดให้ตกใจนี่จะแน่น น้อยก็มี ใหญ่ก็มีจ้ะ โอ้ คือมันก็เหมือนนมสาวเนาะ <laughs> หอยฝาเดียวติ หอยนมสาว นี่ พยายามแทงอย่าให้โดนไอ้เปลือกเขาแตกนะคะ ถ้าเกิดเฮาบ่เอา เฮาก็ปล่อยเขาไปจ้ะ เนาะ ถ้าเกิดเราไม่เอาก็ปล่อยเขาไป เขาก็จะมีตา เนี่ย ตรงนี้เขาจะเป็นตาเขา เป็นหนวดเขาบอก ไต่ออกมาอยู่เนี่ย เหมือนเอเลี่ยนเลยจ้ะ เหมือนเอเลี่ยนเลย เยอะมาก เหมือนเอเลี่ยนเลยจ้ะ นัดเห็นตัวนั้นแล้วจ้ะ หนอนทะเลจ้ะ เดี๋ยวนัดจะลงไปหยิบให้เนาะ แต่ตอนหยิบนี่นัดคือสิบ่ให้เห็นดอก เพราะว่ามันเปียกจ้ะ ลงมาครึ่งขาแล้วจ้ะ ลงมาครึ่งขาแล้ว ถ้าเกิดลงไปนี่ก็จะเป็นครึ่งโตเลยแหละ เพราะมันลึก นี่จ้ะ จับได้แล้ว หนอนทะเลจ้ะ อันนี้เด็กน้อยมักเล่นจ้ะ สีดำ ปลิงทะเลป่ะ เขาน่ารักนะ น่ารักมากเลยจ้ะ ปล่อยเขาไปเนาะ เดี๋ยวมันจะตาย ปล่อยให้เขาลงน้ำไปซะ นี่ ไอ้ปลิงทะเลจ้ะ เด็กน้อยมักมาจับเล่นหน้าฮ้อนจ้ะ บ๊ายบาย มีหลายตัวอยู่จ้ะ แต่นัดชอบตัวสีฟ้า มีหลายสีเลยจ้ะ มีเยอะมาก สีดำนี่ก็หลาย แต่สีดำนี่จะหายากกว่า นัดคิดว่า ส่วนมากเด็กน้อยจะได้สีขาว สีลาย สีฟ้าไปจั่งซี้ นัดจะบอกให้เลยเด้อค่ะ หอยเยอะมาก นี่ นี่คือหอยจูบทะเลจ้ะ แต่ว่ามันเพิ่งจะเกิดเนาะ เมื่อกี้นัดก็เห็นแล้ว นะคะ หลายบักคัก เดี๋ยวให้มันใหญ่กว่านี้ก่อน เดี๋ยวมาสิพามาเก็บเด้อ แต่ว่าช่วงนี้มันน้อยอยู่จ้ะ เต็มไปหมดเลยอ่ะ สุดยอดเลยค่ะ นี่ นี่ น้ำแบบว่าน้ำลงเนาะ มันบ่ตายเด้ แต่ว่ามันแบบว่าน้ำลงเขาก็เลย อันนี้มีสีเขียวด้วยจ้ะ สีเขียวด้วย อู้ นี่ก็เขียว ปุ๊บ ปุ๊บ มันดูดมือเราด้วยเด้ เนี่ย สงสัยสาหร่ายติดมั้ง เหมือนหอยเม่นเลย หอยเม่น เปลือกหอย เปลือกของหอย หอยเม่นเนี่ย หอยแบบนี้ค่ะ มันตายแล้ว เหลือแต่ขา มีหอยเม่น หอยเม่นแอบอยู่ข้างใน หอยเต็มเลยจ้ะ เต็มไปด้วยหอย แต่ยังตัวน้อยอยู่จ้ะ รอให้มันใหญ่กว่านี้จักหน่อยนะ สิพามาเก็บจ้ะ อันนี้คือดงบักหอยเลยจ้ะ เพราะว่ามันจะเพิ่งเกิด เป็นเด็กน้อย ยังบ่ทันได้ใหญ่จ้ะ ได้เยอะเลยค่ะ ทีนี้ก็กินไม่หมดแล้ว มันก็จะเลือกเอาตัวน้อยปล่อยไปจ้ะ ตัวใหญ่ก็สิเอาไปกินเนาะ แต่พูดถึงว่าหอยนมสาวมันก็ใหญ่ ใหญ่ได้ประมาณนี้แหละจ้ะ ใหญ่สุดๆ ก็บ่ใหญ่หลาย แต่คลิปต่อไปนะสิพามานี่เด้อ มาเก็บหอยขมทะเล
นัดรู้แหล่งมันแล้วจ้ะ
ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมนัดจัง มื้อนี้นัดจังลาไปก่อนจ้ะ เดี๋ยวให้หอยมันใหญ่อีกจักหน่อย เดี๋ยวนัดพามาเก็บอีกจ้ะ ลงเลเรื่อยๆ จ้ะ เพราะว่าบ้านนัดติดกับทะเล พ้อกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย